สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็มาอัปเดตนะคะสำหรับแอป ViewFruit นะคะที่ได้ถอนเงินไปนะคะ ค่ะเราก็มาดูตรงการใช้ทั้งหมดนะคะ คะแนนที่แลกเป็นเงินสดแล้วนะคะ ล่าสุดนะคะเราแลกไปเมื่อวันที่ 24 กันยานะคะ และเราก็ได้รับชำระเงินแล้วในวันที่ 7 เดือนตุลานะคะ เวลาประมาณ 8 โมงนะคะ8โมง41 นาทีนะคะ เราก็ได้รับแจ้งอีเมลเข้ามานะคะ สักครู่นะคะ นี่ ค่ะได้รับแจ้งอีเมลเข้ามานะคะ ว่า Panel Land ได้ส่งเงินให้คุณจำนวน 10 ดอลลาร์นะคะ เวลาประมาณ 7 โมง 42 นาทีนะคะ ไม่พอนะคะ เราพาไปดู PayPal นี่เลยค่ะ ไม่ใช่ 7 ตุลาได้รับตอน 7:41 นาทีนะคะ คุณได้รับชำระเงิน 10 ดอลลาร์จาก Panel Land นะคะ และเราก็ได้รับเงินมานี่นะคะ หลักฐานการรับเงินทั้งหมดนะคะ โอเคก็ ตั้งแต่วันที่ 24 กันยาถึงวันที่ 7 ตุลานะคะ ก็ใช้เวลาประมาณ 2 สัปดาห์นะคะ ในการ แลกเงินนะคะ ก็ถือว่า อย่างที่แอดบอกในคลิปตอนแรกไปนะคะว่า แอดเคยได้รับเงินประมาณ 1 สัปดาห์หรือ 2 สัปดาห์แต่ไม่เกิน 1 เดือนนะคะ ประมาณนี้ ค่ะ ก็ถือว่า สำหรับแอป ViewFruit นะคะ ยังแลก ได้ดียังมีแบบสอบถามตลอดนะคะ ใครสนใจจะสมัครนะคะ ก็ลิงก์เดี๋ยวจะแปะลิงก์ให้ด้านล่างเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ